ดวงรายวัน 1 กันยายนคนวันพุธนะครับ วันนี้คนวันพุธนั้นใจกล้าใจถึง เป็นคนกล้าได้กล้าเสียรักพวกรักพ้องนะครับ วันนี้เด่นด้านการเข้าสังคมการติดต่อพบปะสื่อสารการเจรจาต่างๆ ในภาพรวมของการทำงานนะครับ วันนี้มีปัญหาและอุปสรรคเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับอะไรอะไรจะไม่เป็นไปตามหวังที่เราคิดเกิดขึ้นได้นะครับ ควรเตรียมแผน2หรือการรองรับอย่างอื่นไว้ด้วยนะครับ วันนี้ปัญหาอุปสรรคเข้ามามาก ส่วนในด้านการเงินนะครับ การเงินวันนี้เป็นวันที่กล้ากินกล้าใช้กล้าจ่ายครับ ส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์นะครับ เป็นความช่วยเหลืออุปถัมภ์ดูแลกันได้ครับ แต่ให้ระวังเรื่องของความเอาแต่ใจจะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรค ปัญหาปากเสียงเกิดขึ้นได้นะครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้นั้นอยู่ที่ 60% ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีเด่นดีนั้นคือสีโทน แดง เขียว ส้ม แสด น้ำตาลเข้ม น้ำเงิน ทอง เทา ดำ และสีผสมนะครับ เป็นสีเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมความสำเร็จในวันนี้นะครับ ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันที่ดีนะครับ การมีจิตอาสาจิตสาธารณะนะครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข 4 6 9 แล้วก็ 0 นะครับ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ